สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า มาจ้ะวันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ พี่โยก็จะเข้ามาในเมืองนะจ๊ะ พอดีหน้าจะมาแก้บนกับย่าโมนะจ๊ะ พี่โยก็เลยเป็นคนพามา เอาหัวหมูมาแก้บนกับคุณย่าโมนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวพี่โยข้ามถนนก่อนเด้อจ้ะ พี่โยข้ามถนนมาเรียบร้อยไปเดี๋ยวพี่โยจะพาไปดูนะจ๊ะ นู่นเมลี่ก็มาด้วยเด้อจ้ะน้องแก้มดานะ น้องแนนไม่ได้มาเด้อจ้ะพอน้องแนนไปตัดอ้อย วันนี้ก็เอาหัวหมูมาแก้บนคุณย่าโมนะจ๊ะนี่ ก็จำนวน ห้าหัวเลยจ้ะ ไปนี่ วันนี้พี่โยพามาไหว้ย่าโมเด้อจ้ะ อ๋อจริงๆเข้ามาจอดได้นี่รถตัวนี้ไม่รู้ว่าเข้ามาจอดตัวนี้ได้เว้ยนี่
เพราะว่านะบ้านเสาน่ะมาจอดได้
อ๋อ ไม่เป็นไรดอก
เดินก็ได้แล้ว
ไป จริงๆเขาจอดรถได้แต่ว่าพี่โยนู้นไปจอดอยู่ศาลากลางนู้นเดี๋ยวจะแล้วก็เดินมากัน เดี๋ยวพี่โยจะพาไปไหว้ น้องแก้มเมลี่ก็มาเด้อจ้ะ พามา ไหว้คุณย่าโมเด้อจ้ะ นี่วันเสาร์คนจะเยอะไหมเนาะ จ้ะเดินไปเรื่อยๆพี่โยพาดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่ก็จะมีไอ้ศาลาเพลงโคราชเอาไว้สำหรับแก้บนเด้อจ้ะตุน ใครบนอะไรเอาไว้ก็สามารถมาแก้บนได้จ้ะ จ้ะ ก็เป็นลานคุณย่าโมเด้อจ้ะ เดี๋ยวเตรียม ลองเตรียมสถานที่อะไรกันจ้ะ แต่ว่าอันนี้น่าจะมามีการที่ว่า มาขอพรตอนก่อนบวชด้วยนะจ๊ะกำลังทำพิธีกันอยู่ ไป นี่ก็เป็นหัวหมูที่ว่าพี่โย ก็น่าจะเอามา แก้บนด้วยจ้ะพอดี น้องสาวตั้งแต่สมัยตอนไปเรียนนะจ๊ะ พอดีแม่ไป หน้าน่ะจะไปบนให้น้องไว้ ว่าขอให้เรียนจบครูภายในห้าปีก็จบเด้อจ้ะก็เลยจะมาแก้บน ก็เป็นหน้าที่ว่าพี่โยเคยไปส่งน้องสาวก็ แถว ไอ้ นั่นจ้ะปักธงชัยนะจ๊ะนี่ที่ว่าเป็นเป็นครูเรียนแต่ว่าตอนนี้ก็ได้ย้ายกลับมาอยู่แถวบ้านแล้วจ้ะ อ่า อันนี้ตอนเช้าช่วงเช้าก็ยังไม่คนไม่เยอะเท่าไหร่นะจ๊ะนี่ บรรยากาศ พี่โยก็ได้ไม่ได้พามา ไหว้ย่าโมนาเลยเด้อจ้ะนี่ นี่พี่โยก็ถือโอกาสพามาไหว้ย่าโมเด้อจ้ะ ช่วงที่พี่โยจะมาไหว้คุณย่าโมนี่ก็ พอดีจะมีนาคไปบวชนะจ๊ะก็เลยสงสัยจะมาขอพรย่าโมก่อนเด้อจ้ะนี่ น่าจะมาบนกับย่าโมไว้ได้จ้ะแล้วก็จะมาบวชอะไรให้อย่างนี้แหละจ้ะนี่ น่าจะมาบวชแก้บนให้ย่าโมดาเด้อจ้ะ แต่ว่าของ พี่โยก็น่าก็กำลังจัดสถานที่จัดของอยู่ น้องแก้มสวัสดี เอฟ ซี ยังนี่ลูก เออนี่ <laughs> แม่ลี่มาแก้บนอะไรมา ลามกับเขาแล้วจ้ะหนูไปแล้ว <laughs> แม่ลี่ไปเลยเด้อจ้ะหนู โอ้ แม่ลี่ก็ไปลำก็เขาจะเลยเด้อจ้ะนะมาแก้บนหัวหมูแต่ว่าไปลำ แห่นาคเข้าเด้อจ้ะนะแม่ลี่ แมรี่ก็ไปเต้นให้เขาเลยจ้ะนี่ โยก็พามาดูบรรยากาศ พามาไหว้ย่าโมพา เอฟ ซี มาไหว้ขอพรย่าโมเด้อจ้ะวันนี้ แมรี่ก็สนุกใหญ่เลยจ้ะนี่ เอ ไปวัดนะจ๊ะก็เลยมาแห่อ้อมย่าโมก่อน เออน้องแก้มไปเก็บทานให้เขาละลูกนะ แมรี่จะไปเก็บทานกับไปไม่ทันเขาเลยจ้ะ เดี๋ยว หน้าก็ แมรี่บายบายส่วนนั้นน่ะนะดอกไม้ธูปเทียนนะ น้องแก้มเอาไว้ให้ป้าได้เดี๋ยวให้หนูก็ คนละชุดเลยนะ หนูล่ะหนูไปขอใหญ่กบจักชุดล่ะ ไปเถอะหนูไปขอ ไป เดี๋ยวให้แมรี่ไปบ่ายขอพรกับ คุณย่าโมก่อนเด้อจ้ะนี่ ช่วงเช้าคนก็จะเริ่มมาเยอะนะจ๊ะนี่ แมรี่ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะจ๊ะนี่ บรรยากาศโดยทั่วไปในช่วงเช้านะจ๊ะคนอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ คนก็จะมาแก้บนมาอะไรก็มีนะจ๊ะนี่อย่างหน้าของพี่โยนี่ก็มาแก้บน มาขอพรนะจ๊ะ อาจารย์เดี๋ยวพี่โยก็จะไหว้ขอพรแม่ย่าโมก่อน โยก็ไหว้ขอพรย่าโมเดี๋ยวจะเอาธูปเอาเทียนไปปักอีกจ้า อันนี้น้องสาวกำลัง ไปขอพรแก่แม่ย่าเดี๋ยวจะ แล้วก็ทางด้าเพราะว่าน้องสาวก็ เรียนจบครูแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยให้ดูจ้า นี่ก็เป็นน้องสาวของพี่โยนะจ๊ะเป็นเป็นญาติญาติกันนี่นะจ๊ะแต่ว่าก็มีศักดิ์เป็นน้องสาวพี่โยนะจ๊ะ เป็นบรรยากาศการมาแก้บนของน้ากับน้องนะจ๊ะ พี่โยก็ขอพรขออะไรให้กับ เอฟ ซี ทุกคนดาเด้อจ้ะนี่ ให้ ทุกคนอยู่มีความสุขนะจ๊ะ บรรยากาศโดยทั่วไป รู้จักก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของโคราชนะจ๊ะนี่ คุณแม่ย่าโมนะจ๊ะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำคู่บ้านคู่เมืองของ โคราชนี่นะจ๊ะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาไหว้ได้เด้อจ้ะอยู่ใจกลางตัวเมืองเลยจ้ะ อยู่ติดกับศาลากลางของจังหวัดนครราชสีมาเลยเด้อจ้ะนี่ แม่ก็น่าก็กำลังขอพรกำลังดู โชคดูลาภกันอยู่นะจ๊ะ
ถ่ายใส่กรอบได้เด้อถ่ายกับหมู
อันนี้เมลี่ก็นี่จ้ะ ไหว้เสร็จแล้วก็รอดูพูดคุยแล้วก็รอดู <laughs> ดูโชคดูลาภกันไปนะจ๊ะนี่ อาจจะมีโชคมีลาภกันไหมงวดนี้
เมื่อวานไปไปขอให้เลขที่บ้าน ก็นั่นสาม
น้าก็ไปเสี่ยงโชคแล้วจ้ะนี่อืม
แบ่งไว้ทำไมใส่ถาดนี้ไว้ก่อนกลับไปถาด อยากแล้วว่า
อันนี้ก็มา แก้บนเหมือนกันเนาะจ๊ะ
เป็นเลขบ้านเลขไอ้
บรรยากาศโดยทั่วไปตอนนี้คนก็เริ่มเงียบจะสายๆ อันนี้ก็เป็น ประตูชุมพลเด้อจันใครอยากมาเป็นเขยเป็นสะใภ้โคราชก็มาลอดประตูนี้เด้อจันได้มาเป็นแน่นอนจัน นี่จ้ะเป็นประตูที่ไว้สำหรับใครอยากกลับมาอยู่โคราช <laughs> มาลอดประตูนี่ วนกลับไปสามสามรอบก็จะได้กลับมาอยู่เลยจ้ะ เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็พามาดูบรรยากาศการแก้บนของนานะจ๊ะก็มีแมรี่มีพี่โยพามาจ้ะพี่โยเป็นคนขับรถมาให้ พามาไป ย่าโมได้นะจ๊ะ นี่จ้ะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวโคราชนะจ๊ะที่ว่าได้มาไหว้ มาขอพรแล้วก็มาแก้บนกันนะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วเป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะสวัสดีจ้า